พุทธเป็นหนึ่งในชื่อของพระศาสดาที่จะมีในพระสูตรที่มีคนไปถามพระศาสดาว่าท่านเป็นใครนะเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็นยักษ์หรือนะพระพุทธเจ้าก็จะปฏิเสธบอกว่าให้จําว่าเราเป็นพุทธดังนั้นคําว่าพุทธเป็นชื่อหนึ่งของพระศาสดาพุทธวจนะ เป็นคำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตรที่ตรัสว่าอนุชานามิพิกเวสกายะนิพุตติยาพุทธวจนังปริยาปุณิตุนติเราอนุญาตให้พิกุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิมหรือตามสำเนียงของตนของตนนี่ก็จะเป็นคำที่พระศาสดาทรงตรัสสอนให้พิกุเเล่าเรียน คำที่ออกจากปากของพระองค์โดยตรงดังนั้นพุทธวจนะก็คือคําพูดของพระศาสดาตรงๆนั่นเองเหตุผลเพราะว่าพระศาสดาท่านบอกว่าท่านคือผู้เดียวที่กําหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดคือผิดไม่ได้ตรัสกับ อคิเวสนะบอกว่าอัคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ดังนั้นพระผู้มีพระภาคพ,พระศาสดาของเรา มีความสามารถในการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวท่านคนเดียวเลยนอกนั้นไม่ใช่ท่านยกท่านคนเดียวคือท่านสามารถทำตรงนี้ได้และคำของพระศาสดาของเรานั้นเป็นอากกาลิโกใช้ได้ตลอดกาลซึ่งไม่มีสาวกคนใดแม้เขาจะเป็นอรหันต์ก็าตาม ที่จะบอกว่าคําพูดของเขาเป็นอากาลิโกมีแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นนี่เป็นความสามารถที่มีในศาสดาของเราอีกความสามารถหนึ่งพระศาสดาบอกว่าพระองค์เนี่ยแสดงธรรมะเนี่ยประดุดราชสีตระคุบเหยือ่อครั้งเดียวต้องไม่พลรราดนั้นพระศาสดาแสดงธรรมครั้งเดียว จะไม่มีการผิดและการแสดงธรรมะของพระองค์นั้นจะสอดรับไม่ขัดแย้งกันตลอดลาตรีที่ตรัสรู้ถึงลาตรีที่ปรินิพานพระองค์ตรัสกับพิกุทั้งหลายว่าภิกุทั้งหลายนับตั้งแต่ลาตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งลาตรีที่ตถาคตได้ปรินิพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยดังนั้นพระผู้มีพระภาคบอกความสามารถตรงนี้มีในพระองค์คนเดียวบุคคลใดก็ตามที่สามารถทําคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันนั้นบุคคลนั้นจะถูกขนานนามว่า ตถาคตดังนั้นไม่มีอรหันต์คนใดที่ได้รับการขนานนามว่าตถาคตมีพระผู้มีพระภาคของเราผู้เดียวดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสบอกเหตุความแตกต่างของความเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธ,ธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุต พวกเป็นอรหันต์หลุดพ้นด้วยปัญญามีความแตกต่างกันอย่างไรพระศาสดาบอกว่าตถาคตเนี่ยได้ธรรมมัคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ธรรมมัคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมัคที่กล่าวกันแล้วตถาคตเป็นมัรคันยูรู้มัคเป็นมัรควิทูรู้แจ้งมัคเป็นมัรคโกวิโท เป็นผู้ฉลาดในมัคส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมักคานุขาผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้นเป็นผู้เดินตามมานี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกันการกระทําที่แตกต่างกันความมุ่งหมายที่แตกต่างกันระหว่างตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธะกับภิกขุผู่ ปัญญาวิมุตตดังนั้นพิขุรูปนั้นจะเป็นผู้หลุดพ้นด้วยปัญญาเก่งขนาดนั้นก็ต่างก็เป็นเพียงมรคานุกาไม่ได้เป็นมรคโกวิโทฉลาดในมรรคเหมือนพระศาสดาดังนั้นเราต้องทราบคุณสมบัติของศาสดาของเราก่อนที่พระองค์ยกพระองค์คนเดียวเท่านั้นในโลกธาตุนี้ว่าไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์ ดังนั้นคําที่ออกจากปากของศาสดาของเรานั้นถูกต้องที่สุดดีที่สุดประเสริฐที่สุดคําสอนนั้นต้องมาจากอารหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะสัมมาสัมพุทธะแปลว่ารู้หรือตรัสรู้ชอบด้วยตนเองโดยไม่ต้องอาศัยใครดังนั้น ท่านไม่ใช่เป็นอลหรหันประเภทมัคานุขาแต่ท่านเป็นอลหรหันประเภทสัมมาสัมพุทธะดังนั้นชื่อจริงๆเต็มๆของพระองค์เนี่ยพระองค์จะใช้คาว่า,าตถาคตอลรหันตะสัมมาสัมพุทธะนี่คือชื่อพระศาสนาของเราเต็มๆนั้นให้เรามีศรัทธาที่ถูกต้องต่อพระศาสดาตรงนี้รู้ความสามารถที่ถูกต้อง ด้วยการที่พระองค์บอกเอาไว้ด้วยตัวพระองค์เองเราจะได้ทราบว่านี้คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์และด้วยเหตุผลอีกหลายๆพระสูตรที่รวบรวมมาให้ในแผ่นพับตรงนี้ที่เป็นเหตุผลที่พระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เองว่าทำไมจะต้องศึกษาและฟังคำของพระองค์เท่านั้น เพราะพระองค์บอกเพิ่มอีกว่าในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตจกมีภิกขุไม่สนใจคำตถา,าคตสุดตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกรองประเภทกับกรอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ ไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟังไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและสำคัญไปว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึง้งเป็นชั้นโลกุตตะว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญาตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอกลับไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนการที่ทำลักษณะอย่างนี้พระองค์บอกว่าคำของตถาคตจะค่อยๆอันตรธานหายไปจากโลกพระองค์เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์พวกทัศลรหาชื่อาอนากะกลองอานากะนนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทศลาหะก,ก็หาเนื้อไม้อื่นทําเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้นพอตีไปอีกก็แตกอีกก็เอาเนื้อไม้อื่นทําเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปอีกทําอย่างนี้ทุกคราวทุกคราวไปในที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทําเสริมเข้าใหม่เท่านั้นชั้นใดก็ชั้น,นั้น สุตตันตะเราใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญาตาความอันตรธานนั้นจะมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ดังนั้นในอนาคตการเนี่ยนี่เราผ่านมา2000ักว่าปีเราก็จะไม่ค่อยรู้จักคำตถาคตละคำของพระศาสดาของเราเอง คำพระผู้มีพระภาคของเราก็ค่อยๆอ,อ,อันตรธานหายไปเริ่มไม่มีใครทรงจําเริ่มไม่มีใครเข้าใจในคําของพระองค์เพราะไม่มีการทรงจําไม่มีการอธิมาเชื่อมโยงถ่ายทอดคําของพระองค์ให้เห็นนะประจักษ์อย่างนี้เราก็พยายามจะป้องกันเหตุแห่งความอันตรธานของคําของพระศาสดา ด้วยการที่เราต้องเข้ามาสนใจฟังคำของพระองค์ซึ่งเราอย่าไปคิดเองว่าคำของพระองค์สูงเกินไกลเกินเราต้องเชื่อมั่นว่าถ้าเราได้ยินได้ฟังคำศาสดานั้นนั่นคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดและพระองค์บอกเลยว่าสัตว์ที่กำลังท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสจะได้ยินได้ฟังคำตถาคตนั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก มีปริมาณเพียงแค่เท่ากับเศษดินที่ติดปลายเล็บพระองค์เมื่อเทียบกับดินในมหาปฐพีทั้งโลกสัตว์จำนวนมากเท่าดินมหาปฐพีไม่ได้สดับในคำตถาคตมีเพียงสัตว์แค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่มีโอกาสได้สดับคำของตถาคตและพระองค์ยังตรัสว่าถ้าเรามาศึกษาคำของพระองค์นั้นเราจะเป็นบริษัทที่เลิศ พระองค์ให้ชื่อว่าบริษัทประเภทปฏิปุชาวินีตาปาริษาโนอุกาจิตวินีตาคือสุดตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญาตาเมื่อมีผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่า เป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนดังนั้นพระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เองว่าให้ฟังคำของพระองค์นะนี่คือเหตุผลต่างๆตามพระสูตรที่พระองค์ตรัสไว้สองพันกว่าปีแล้วอีกพระสูตรหนึ่งคือพระองค์เนี่ยบัญญัติว่าไม่ให้พิกขุเนี่ยเพิกถอนหรือบัญญัติใหม่ บอกพิคุทั้งหลายพิคุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติพิคุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่พิคุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นนี่คือเหตุผลในพระสูตรต่างๆที่ เราได้เข้าไปพบเจอแล้วเชื่อมโยงให้พวกเราเห็นความสำคัญในคําศาสดาของเราเองโดยตรงโดยไม่ต้องมีใครมาอธิบายเพิ่มการอธิบายคําศาสดานั้นต้องใช้คําศาสดาด้วยกันเองมาอธิบายคําศาสดานี่เป็นวิธีเดียวคือเอาคําของพระพุทธเจ้ามา อธิบายคำพระเจ้าด้วยกันเองเพราะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีนิยามศัพท์ของพระองค์ไว้เรียบร้อยหมดแล้วอย่างถ้าท่านบอกให้เราปล่อยวางขันห้าแล้วเราไม่รู้ว่าขันห้าคืออะไรเราก็ต้องนั่งอ่านคำของพระองค์ไปเรื่อยๆแล้วเราจะเจอว่าพระองค์จะอธิบายว่าลูกคืออะไรเวทนาคืออะไรสัญญาสังขารวิญญาณคืออะไร กิริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อนหนาวเย็นหิวกระหายเรียกว่ารูปเวทนาถูกแบ่งเป็นสุขเวทนาทุกเวทนาอัตุขมสุขเวทนาท่านจะมีนิยามศัพท์ของท่านหมดทุกตัวดังนั้นไม่ต้องไปวิ่งหานิยามการอธิบายจากบุคคลอื่นใดในโลกพระองค์ตรัสว่าคำสอนของพระองค์นั้นตลอด45ปีที่พระองค์ตรัสสอนมา บริบูรณ์บริสุทธิ์ดีแล้วสิ้นเชิงบริบูรณ์เนี่ยคือไม่ยิ่งและไม่หย่อนคือไม่เกินและไม่ขาดพอดีเป๊ะทุกพยัญชนะดังนั้นบอกพระสูตรที่พระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เองก่อนว่าหเหตุผลความเก่งของพระพุทธเจ้าความสามารถของพระพุทธเจ้าและเหตุผลอย่างไรที่พระองค์ ทรงตรัสไว้จึงเป็นเหตุว่าอเราต้องมาฟังพุทธวจนะเท่านั้นดังนั้นเมื่อพระองค์ยกพระองค์คนเดียวที่พูดไม่ผิดต่ากว่าพระพุทธเจ้าผิดพลาดได้หมดดังนั้นคำสอนต้องถูกผลิตจากสัมมาสัมพุทธะเท่านั้นถึงเป็นคำสอนที่ถูกต้องไม่มีข้อผิดท่นี้ ในปัจจุบันเนี่ยคำสอนของพระศาสดาเนี่ยนำมาจากไหนเราก็เริ่มเช็คคำสอนพระศาสดามีมากที่สุดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกภาษาไทยปัจจุบันในแต่ละสำนักเนี่ยเขาเอามาจากไหนเอามาจากยุครชาชการที่หชื่อว่าพระไตรปิฎกจอปลอักษรสยามรอสหนึ่ ทำเมื่อปี2 4 3 1ี่สานถึงสองสนิมนต์นิมนต์พิกขุมาร้อยกว่าลูกทั่วประเทศมาประชุมกันที่วัดพระแก้วแล้วช่วยกันเปลี่ยนพระตบ,บิดกอักขละขอมาเป็นอักขละสยามจัดเป็นพระติบบิดกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลกแจกไปห้ากว่าอารามทั่วประเทศและแจกไป260หกกว่าแห่งทั่วโลก พระแตบ,บิดกตัวนี้ที่รัชกาลที่ห้าได้ดำริทำรรนั้นนำฐานข้อมูลหลักฐานมาจากไหนนำมาจากใบลานอักษรขอมที่รัชกาลที่หนึ่งเป็นผู้ดำริร,รมโดยนิมนต์ภิกขุในประเทศไทยนี่แหละ200กว่ารูปทั่วประเทศมาประชุมกันที่วัดพระศรีสันเพชรคือวัดมหาธาตุยุวราชลังสลิดปัจจุบัน พระทำรรมเมื่อปีสองสหนึ่งโดยรชัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนิอ,อขอยืมพระไตาปิดกจากประเทศลาวกับรามันมาแล้วอารัธนาให้พิกขุ200กว่ารูปนี้ลอกพระไตาปิดกจากประเทศลาวรามันเนี่ยใหม่ทั้งหมดใช้เวลาทำอยู่ประมาณ5เดือนงานนี้จึงเสร็จ เป็นพระไตรปิฎกที่เป็นใบลานอักษรขอมปัจจุบันพระไตรปิดกตัวนี้ยังอยู่อยู่ที่หอมนเทียนธรรมที่วัดพระแก้วหลักฐานตรงนี้ตกมาถึงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หจึงดำริให้พิกขุช่วยกันเปลี่ยนเป็นอักขรสยามเหมือนกับประเทศทั่วโลกที่เขาก็มีพระไตรปิฎกที่เป็นอักษรของประเทศเขา อันนี้ให้เราทราบที่มาที่ไปก่อนว่าสิ่งที่จะนำมาบอกให้พวกเราทราบต่อไปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลตั้งแต่สมัยยุคราชการที่หนึ่งซึ่งถ่ายทอดกันมาเหมือนกับพิกขุเนี่ยหมจีวรซ้อนสังคากัดลูกดุมลังดุมถือบาจีวรเนี่ยสิ่งเนี้นำมาจากไหนหลักฐานอะไรมีพิกขุบวช ก่อนเรามาตลอดยุคสมัยพิกขุก่อนนั้นประพฤติปฏิบัติอย่างไรนี่นี่เป็นฐานข้อมูลที่สืบทอดกันมาโดยผู้นำประเทศของเราทุกยุคทุกสมัยไม่ได้ขาดตอนจนกระทั่งถึงปัจจุบันเพื่อเราจะได้ทราบว่าสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติวันนี้กับสิ่งที่ พระศาสดาสอนเมื่อสองพันกว่าปีที่แล้วมันเหมือนกันไหมอะไรต่างอะไรไม่ต่างนะอะไรที่ถูกต้องเราก็ดำรงคงไว้เพื่อเราจะดำรงรักษาพระธรรมคําสอนของพระศาสดาให้ดำรงอยู่ในโลกตลอดตราบนานเท่านานเป็นประโยชน์ต่อมหาชนเป็นความสุขของมหาชนในโลก